อู้วันนี้สนุกจังเลย ฮ่าฮ่า เดี๋ยวไปเพื่อนนัด ไป เดี๋ยว ดังสอนดูคุณครูก่อนนะเข้าใจไหมอย่าพูดมาก อ่ะ โอเคพร้อมดูได้เลย ฮะไหนรูปภาพอ่ะโอเค ไหนอ่ะไหนดูรูปภาพอ่ะ แมวสายเวนเฮอร์บ้าเว้ยวิเคราะห์ เดี๋ยวอะไรอ่ะ ว้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ขอโทษที มากางเต็นท์ ว้าวอยากชอบกางเต็นท์จังเลย พร้อมแล้วหนูไม่รู้พนังเข้าไปเดี๋ยว ฮะ หมายความว่าอย่างไรครู ใช่ ไปกันเลย กางเต็นท์กัน อู้อยากดูกางเต็นท์แล้ว ไม่น่าเชื่อเลย นี่ไงกางเต็นท์มันสนุกมาก ไม่ไม่ โอ้แค่คงเจ็บคอสักหน่อย อ่าฮะใช่ฮ่าฮ่านั่งอย่างสบายใจ ไม่ต้องให้ใครมองอะไรขนาดนั้นใช่แล้วก็แถมมีไฟซะด้วยสว่างจังเลย ไอ้ถึงเวลามืดเดี๋ยวครูไปออก ข้างนอกไหมได้ไหม ฮะ จะไปไหนครู อ๋อเออก็ไปข้างนอกนะเดี๋ยว นอนพักก่อนนะ ไอ้หนูลงพักก่อน เหม็น ใครตด ฉันรู้ว่าใครตด ชอบทักนี้ใช่ไหม เดี๋ยวครูไปออกข้างนอกก่อน เฮ้ย รู้สึกเหมือนแปลกๆนะ เหมือนมีอะไรตัว เอ่อดำๆสักหน่อย
Hi, how are you?
สวัสดี เอา เออสวัสดี เออสวัสดีทำมาไม่ผม นักเรียน นักเรียนก็คือแล้วเมื่อกี้มีผีมาที่เป็นตัวดำๆอ่ะหมายความว่าอย่างไรครูฮะไม่เข้าใจเลยเร็วๆวางแกดูอยู่เลยเฮ้ย เร็วเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวมาไปดูเร็ว ไหนไหนครูไม่จำเห็นมีแล้ว เออแต่ ข้างล่างครู อะไรวะ มันมา ทำมามาเลย นี่ก็ นักเรียนนี่กัน